สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คดีชัดเจนว่าเป็นอุบัติเหตุ ทนายเดชา โหมโรงครั้งสุดท้ายก่อนสรุปสำนวนคดีแตงโม ดักคอพวกหิวแสง ปิดคดีแตงโม 26 เมษายน 65 นับเป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่คนทั้งประเทศต่างรอคอย เนื่องจากหลายคนจับตาว่าการแถลงของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกมารูปแบบใด แน่นอนว่าหลายคนต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับแตงโมดาราสาวผู้ล่วงลับ ก่อนหน้านี้ปิดคดีแตงโมทางเพจสรยุทธ์ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดณห้องแถลงว่าตำรวจเตรียมห้องแถลงปิดคดีแตงโมพร้อมจัดโต๊ะเก้าอี้ให้สื่อมวลชนและผู้เสียหายในคดีนำบอร์ดความอาลัยรักน้องแตงโมภัทริดา พัชรพีรพงศ์ทั้งยังมีข้อมูลอีกว่าพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งได้ยืนยันว่าวันนี้ยังไม่ใช่การปิดคดีแต่เป็นการสรุปสำนวนการสอบสวนทางคดีของพนักงานสอบสวนเพื่อส่งให้กับอัยการพิจารณาสำนวนก่อนจะมีความเห็นของพนักงานอัยการล่าสุดทนายเดชาในฐานะทนายความของคุณแม่แตงโมโพสต์ผ่านเพจทนายคลายทุกข์ของตนเองระบุว่าเตรียมเดินทางไปกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งฟังการแถลงข่าวของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเกี่ยวกับคดีแตงโมเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการตกน้ำจนเสียชีวิตของแตงโมเกิดจากความประมาทของคนบนเรือ กระบวนการสืบสวนสอบสวนในชั้นพนักงานสืบสวนสอบสวนเสร็จแล้วหลังจากนี้ตำรวจจะส่งสำนวนไปที่อัยการนนทบุรีเพื่อพิจารณาออกคำสั่งฟ้องคดีต่อไปจบเสียทีคดีแตงโมในชั้นตำรวจเหลือแต่พวกหิวแสงยังไม่จบสิ้นผมจะทำหน้าที่ทนายความผู้เสียหายให้ดีที่สุดสอบถามข้อกฎหมายรู้กฎหมายกับทนายเดชาขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ